5 minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก่อนอื่นนะครับ มาดูภาพ Time Frame Day ก่อนนะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับ แท่งเทียนเนี่ยได้ปิดเป็นสีแดงเกินกินแท่งก่อนหน้าลงมานะครับ ก็ถือว่ามีการลงค่อนข้างรุนแรงมากๆนะครับ แต่ว่าเช้านี้เปิดมานะครับ ตลาดก็เป็นสีเขียวให้นะครับผมในช่วงเช้าวันนี้นะครับ โดยสาเหตุที่ร่วงหล่นนะครับ ก็อาจจะเป็นตัวเลข PPI เมื่อคืนนี้นะครับ ที่สะท้อนให้เห็นถึงความร้อนแรงของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ Time Frame 1 ชั่วโมงกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะเทรดยังไงได้บ้างนะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับ เราได้ให้แนวรับแนวต้านกันไปนะครับ ว่าโซนนี้โซนนี้โซนนี้นะครับ ถ้าเราดูใน Time Frame 1 ชั่วโมงเนี่ยมันเหมือนจะรับไม่อยู่ใช่ไหมครับ ใช่ครับมันรับไม่อยู่ แต่ถ้าใครเป็นคนเล่นสั้นเนาะเราไปดูใน Time Frame 5 นาทีเนี่ยครับก็จะเห็นว่าแต่ละจุดเนี่ยที่ผมบอกไปเมื่อวานนี้นะครับ ลงมาจุดนี้นะครับ 2007 ปุ๊บดีดไปนะครับพันจุดพันกว่าจุดนะครับโซนนี้ 2,780 ก็ดีดไปพันจุดเช่นเดียวกันเนาะ ถ้าใครเป็นสายเล่นเก็บสั้นนะครับ ก็อาจจะ ได้เก็บไปนะได้เก็บกำไรกันไปบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าใครเป็นสายเทรดยาวนะครับ ก็อาจจะต้อง ปรับตัวกันสักเล็กน้อยนะครับในช่วงนี้เนาะเพราะว่าตลาดเนี่ยมีความผันผวนสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาอัปเดตโซนกันดีกว่าว่าวันนี้มีโซนไหนที่น่าสนใจบ้างครับ โอเคครับโซนล่างตรงนี้นะครับขอเก็บ วางไว้เลยนะครับโซนนี้เนาะ ถ้ามาเดี๋ยวเราจะพิจารณาเข้าเล่นกันนะครับโซนนี้ 2,660 นะครับถึง 2,665 นะหรือ 66 ก็ได้ครับแล้วแต่นะครับแล้วหลุดลงมาตรงนี้นะครับมี flip zone อยู่นะ flip zone อยู่ 2657 2658 นะครับหรืออาจจะยาวถึง 55 เลยก็ได้นะครับโดยประมาณเนาะ หลุดลงมาอีกนะครับมาเจอกันแถวนี้ได้นะครับแถวนี้เลยนะ 2,635 นะครับถึง 2,640 นะครับโซนนี้เป็นโซนที่น่าสนใจ โซนสุดท้ายครับโซนนี้ 2,600 นี้ โซนสุดท้ายนี้ครับ 2,617 นะครับถึง 2,624 นั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากจะพิจารณาเข้า buy นะครับผม เพราะว่าถ้าใคร buy ตรงนี้มันต้อง buy ไปแล้วนะตอนนี้ต้องหยุดแล้วนะฮะ โอเคตอนนี้จุดวัดใจสำคัญนะครับอยู่ที่ประมาณ 2,690 นะถ้าทะลุไปได้นะครับมีโอกาสนะครับขึ้นไป retest โซนนี้นะครับ retest โซนนี้คือ 2,700 นะครับ2นะ2,702 โซนนี้นะครับมีโอกาส retest ได้นะครับ retest โซนนี้ถ้า retest โซนนี้นะครับมีโอกาสนะครับพิจารณาตบ sell ได้เหมือนกันนะครับตอนนี้มี clean traffic อยู่นะครับโซนนี้อาจจะพิจารณาเข้า sell ได้นะครับ 2,700 นะครับโดยประมาณเนาะ โซนนี้ แล้วถ้าหลุดไปอีกล่ะมีโซนไหนให้ sell บ้างนะครับก็เป็นโซนกรอบบนนี้นะครับ โซนนี้นะครับโซนแรกเลยของเรา 2,714 นะครับถึง 2,720 นะโซนนี้นะครับถ้าราคามีการกลับตัวขึ้นมานะครับโซนนี้เป็นจุดที่น่าพิจารณาเข้า sell มากนะครับและอีกจุดหนึ่งคือประมาณ 2,725 นะครับโซนนี้เขามีการทิ้งราคาปลายไส้ตรงนี้ไว้นะฮะก็มา sell ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะสองโซนใกล้ๆกันนะครับสองโซนนี้ สามารถพิจารณาเข้า sell ได้ โอเค วันนี้นะครับไม่มีข่าวตัวเลขเศรษฐกิจอะไรที่สำคัญเป็นพิเศษนะครับในฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับจะไปหนักทางฝั่งสหราชอาณาจักรนะครับที่มีการประกาศเรื่องของตัวเลข GDP นะฮะยังไงก็เทรดด้วยความระมัดระวังแล้วกันนะครับในช่วงปลายปีแบบนี้นะครับ volume นะครับ liquidity ความผันผวนเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ น้อยนะครับในเรื่องของ liquidity นะครับแต่ว่าความผันผวนนี่เยอะมากนะครับในช่วงนี้เทรดทุกคนนะครับ ไม่ <laughs> ใช่เทรดทุกคนนะเทรดด้วยความระมัดระวังกันนะครับทุกคน ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Duotrader ด้วยนะครับ และเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ